ขนลุกลิซ่าโดนผีอำ3คืนติด รู้ที่มาสุดหลอน เชื่อสิ่งลี้ลับมีจริง ลิซ่าเล่าเรื่องหลอน ขนหัวลุกแทน เจอผีหลอก3วัน3คืน จนรู้ที่มา เพราะทำแบบนี้ ถึงสัมผัสสิ่งลี้ลับได้ เชื่อเรื่องนี้มีอยู่จริง ปรากฏตัวบนเวทีระดับโลกแบบรัวๆเลยล่ะค่ะ ล่าสุด ลิซ่าลลิษามโนบาล หรือลิซ่าแบล็คพิงค์มาออกรายการวิทยุ และมีการพูดถึงเบื้องหลังของเพลง Moonlit Floor และการก้าวสู่การเป็นนักแสดงในซีรีส์ครั้งแรก รวมถึงอัลบั้มที่จะปล่อยในปี 2025 และในช่วงหนึ่งพิธีกรได้ถามถึงการเจอเหตุการณ์เหนือธรรมชาติหรือเรื่องลี้ลับ ซึ่งทางลิซ่าก็ได้เล่าว่าโดนผีหลอก เมื่อไม่นานมานี้ ฉันเพิ่งเจอเหตุการณ์แปลกๆ ขณะที่หลับ หรือเรียกว่าโดนผีอำ ตอนนั้นหลับอยู่ แล้วได้ยินเสียงเคาะประตูดังขึ้น ในช่วงกลางดึก ฉันพักอยู่ที่นั่น3คืน และได้ยินเสียงนี้ทุกคืนในเวลาเดียวกัน ประมาณช่วงตีหนึ่งถึงตีสอง และก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้วได้แต่สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น ก่อนที่จะนึกได้ว่านอนหันหน้าไปทางประตูพอดี ซึ่งเคยได้ยินว่าการนอนหันหน้าไปทางทิศนี้จะทำให้เราสัมผัสสิ่งลี้ลับได้ง่ายขึ้น และการลองถามพนักงานโรงแรมเกี่ยวกับเรื่องเล่าลึกลับ แต่แน่นอนว่าทางโรงแรมก็ปฏิเสธ แต่ส่วนตัวแล้วก็เชื่อเกิดจากสิ่งที่มองไม่เห็น และเชื่อว่ารอบตัวเราก็มีสิ่งลี้ลับหรือว่าผีวนเวียนอยู่